สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนรู้สระเอ สระเอ เมื่อมีตัวสะกด นำมาผสมคำสระเอ แล้วเราจะอ่านยังไง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปเตรียมหนังสือภาษาไทยเบื้องต้นไว้เลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ สี่สิบห้า แล้วก็หน้าที่ สี่สิบหก ค่ะ หนังสือที่เด็กๆจะเตรียมไว้วันนี้นะคะ หน้าที่ สี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ สี่สิบห้า มาดูซิว่าเราอ่านสระเอ เมื่อมีตัวสะกด เราจะอ่านออกเสียงแบบไหน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆ มาเตรียมตัวฝึกอ่านผสมคำสระเอ แบบที่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยค่ะ กอ เอ งอ เกง อ่านว่าเกง ลอ เอ งอ เลง อ่านว่าเลง หอ เอ งอ เหง อ่านว่าเหง คอ เอ งอ เคง อ่านว่าเคง ขอ เอ นอ เขน อ่านว่าเขน จอ เอ นอ เจน อ่านว่าเจน สอ เอ นอ เสน อ่านว่าเสน ลอ เอ นอ เลน อ่านว่าเลน กอ เอ มอ เกม อ่านว่าเกม อ เอ มอ เอม อ่านว่าเอม หอ เอ มอ เหม อ่านว่าเหม จอ เอ มอ เจม อ่านว่าเจม บางเขน บางเขน กันเอง กันเอง กางเกง กางเกง จัดเจน จัดเจน โอนเอน โอนเอน อิ่มเอม อิ่มเอม พิมเสน พิมเสน บางเลน บางเลน มาดูข้างล่างค่ะ หน้าเดียวกัน ในหน้าที่ สี่สิบห้า ข้างล่างให้โยงพยางค์เข้าด้วยกันนะคะ ให้ได้ความหมาย โดยให้คุณครูบอกแล้วเด็กๆก็โยงตามเลยค่ะ คำแรกตัวอย่าง บางเขน โยงมาไว้ให้แล้วนะคะ คำต่อไป เกเร เฮฮา นักเลง ขาเก เวลา กางเกง โยงตามที่คุณครูอ่านเลยนะคะ เสภา พิมเสน เอกา ต่อไป หน้าที่ สี่สิบหก นะคะ หน้านี้เด็กๆมาฝึกเขียน ผสมคำสระเอ แบบที่มีตัวสะกดค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ปอเอนอเขน ขอเอ นอ เขน ได้คำว่าเขนนะคะ ต่อไป คำต่อไปมีกอไก่ค่ะ กอไก่ ผสมกับสระเอ สระเอ เขียนข้างหน้านะคะ สระเอจะไม่เขียนต่อจากกอไก่ สระเอต้องเอามาวางไว้ข้างหน้าค่ะ ตามด้วยตัวสะกดงองูสะกด อ่านว่ากอเองอเกง อ่านว่าเกง ต่อไป สอเสือ ผสมกับสระเอ และมีนอหนูสะกด สอเอนอเสน อ่านว่าเสน ออ่าง สระเอ มอม้า อเอมอเอม อ่านว่าเอม ต่อไปหอหีบ ผสมกับสระเอ มีมอม้าสะกด หอเอมอเหม อ่านว่าเหม ลอลิง ผสมสระเอ มีงองูสะกด ลอเองอเลง อ่านว่าเลง จอจาน ผสมสระเอ มีนอหนูสะกด จอเอนอเจน อ่านว่าเจน ต่อไปกอไก่ ผสมสระเอ ข้างหลังตัวนี้เรียกว่าตัวสะกดนะคะ มีมอม้าสะกด กอเอมอเกม อ่านว่าเกม จอจาน สระเอ มอม้า จอเอมอเจม อ่านว่าเจม พยัญชนะต้นตัวหอหีบ สระเอ มีงองูสะกด หอเองอเหง อ่านว่าเหง กอไก่ สระเอ นอหนูสะกด กอเอนอเกน อ่านว่าเกณฑ์ดอเด็ก สระเอ นอหนูสะกด ดอเอนอเดน อ่านว่าเดน พยัญชนะต้นสอเสือ สระเอ มอม้าสะกด สอเอมอเสม อ่านว่าเสม พยัญชนะต้นตัวออ่าง ประสมสระเอ งองูสะกด อเองอเอง อ่านว่าเอง ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่เราเขียนผสมคำกันไปนะคะ เขน เขน เกง เกง เสน เสน เอม เอม เหม เหม เลง เลง เจน เจน เกม เกม เจม เจม เหง เหง เกณฑ์ เกณฑ์ เดน เดน เสม เสม เอง เอง ส่วนข้างล่าง หน้าที่ สี่สิบหก เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆเลือก ตัวสะกด นอหนูสะกด งองูสะกด และมอม้าสะกด มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยคุณครูอ่านให้ฟัง แล้วเด็กๆก็เขียนตามนะคะคำแรก บางเขน เติมนอหนูสะกดค่ะ กางเกง งองูสะกดค่ะ บ่ายเบน นอหนูสะกดค่ะ บางเลน นอหนูสะกดค่ะ กันเอง งองูสะกดค่ะ จัดเจน นอหนูสะกดค่ะ พิมเสน มีนอหนูสะกดค่ะ กางเขน นอหนูสะกดเหมือนกันค่ะ นักเลง มีงองูสะกดค่ะ โอนเอน เติมนอหนูสะกดค่ะ อิ่มเอม เติมมอม้าสะกดค่ะ สำหรับงานสองหน้าวันนี้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปทบทวน แล้วก็ไปทำงานขอให้ได้คะแนนเต็มสิบทุกข้อเลยค่ะ สำหรับวันนี้คาบเรียนวิชาภาษาไทย เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ คาบเรียนวันนี้หมดคาบแล้วให้เด็กๆกลับไปทบทวนงานได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคาบต่อไปนะคะ